สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Day 2 ของทริปแล้วนะคะ เช้านี้เพื่อนๆนัดกันตื่นแต่เช้ามืด เพราะจะขึ้นไปชมทิวทัศน์บนภูทอกกันค่ะ พวกเราต้องมาจอดรถเอาไว้ด้านล่าง แล้วขึ้นรถกระบะของชาวบ้านเพื่อขึ้นไปด้านบนนะคะ
ภูทอกเป็นไงคะ
มีทะเลหมอกบางๆค่ะ
มีทะเลหมอกบางๆ ในจินตนาการสวย
คนขับรถหล่อมาก
โอเค ดีไหมคะ เลิศค่ะ ภูทอกเป็นไงคะ
Very beautiful, very impressed.
โอเค เอ็มเพรเป็นไงคะภูทอก ทะเลหมอกมีไหมคะ มีหมอกด้วยมีฟ้าเปิดด้วยเอ๊ะดูขัดแย้ง
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ยงเคยมาหรือยังคะ
เคยมาค่ะ
กี่ครั้งแล้วคะ
อันนี้ครั้งที่สอง
โจละคะ first time
First time รอคอยมา 20 ป
โอ้
ี
รู้สึกผิดยังไงไม่รู้
จนเพื่อนปิดร้านหนี
<laughs>
จนพี่เขาเกษียณ
เออ
กว่าฉันจะได้มา
ถึงได้มา
เดินข้อเข่าเกือบไม่ไหวแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนที่ให้มา ตอนเราซื้อตั๋วแล้ว ก่อนจะขึ้นรถเขาจะให้เราไปรับรองเท้ามา
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเดินสกายวอล์กเราก็
ทำไงคะทำไง
สวม เอ๊ะ
อ่า แต่ถ้าใครเท้าใหญ่ก็อาจจะยากสักนิดนึงเนาะ
Welcome to Skywalk เชียงคาน
มาจากไหนคะ
มาจากขอนแก่น
<laughs>
ฮิโรชิมาからです。
เราอยู่ที่สกายวอล์กเชียงคาน มีแม่น้ำสองสี
เต้ถ่ายรูปให้เพื่อนสิ
ไม่ได้ไปไม่ได้
อีติ๊กกลัวเจ๊อยู่ตรงนี้ กลางขาก้ม
นี่นะคะภาพรวมของสกายวอล์ก ต้องมานะคะ ใครยังไม่เคยมาต้องมา ดีมากๆ ยังไม่ออกมา ยังคุยกันอยู่ จริงๆตรงนี้ยังเป็นลาวนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำเหืองที่กั้นไทยกับลาวเหมือนกัน แล้วมันมาก็มาบรรจบกับ แม่น้ำโขงตรงนี้
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เรามาบ้านติดดินนะคะ
ไม่มีเขาละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
บรรยากาศบ้านติดดินนะคะ เพื่อนๆเรากำลังรอเครื่องดื่มอยู่ ทักทายทักทายเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะวันนี้
ยังเลยค่ะวันนี้กิจกรรมแน่นเลยค่ะคงจะเหนื่อยตอนเล่นโยคะนู่นละค่ะ
ที่เหนื่อยไม่เหนื่อยอะไรเหนื่อยที่นึกถึงตอน
<laughs> เอ๊ะเห็นตอนเต้นไม่เหนื่อยนะคะ เต้นเมื่อคืนร้องเพลงไม่เหนื่อยเลยนะคะ ยงเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
สนุกไหมคะ มาเชียงคาน
ร้อนดีค่ะ
ร้อนนะคะ
ดีใจที่ไม่เจอฝน
<laughs> ตอนนี้กำลังหาที่กินนะคะ กินอะไรดีตอนเที่ยงคะ
กำลังหาเลยค่ะคุณนิ่ม ตอนนี้รู้สึกว่า
เพื่อนๆส่วนหนึ่งไปร้านส้มตำเนาะเอออันนี้น่ารัก เจลีหิวยัง
อยู่ดีไหมเอา
ข้างล่างเป็นสวนดอกไม้
โอ้โห โอ้ขายยงอ่ะ สุดยอดลงไปถึง
เออมีเพื่อนๆเราลงไปถ่ายกันละ
เสียก็ลงไปแล้ว
แต่คนอื่นหิว <laughs> หิวและร้อน นี่เรากำลังหาสถานที่ถ่ายภาพหมู่กันค่ะ
หัวเว่ย ต้องใช้ขั้นหัวเว่ยพอแล้วไป
ตอนนี้เรามาแวะร้านตำดีมีหม้อนะคะ เป็นร้านส้มตำดังของเชียงคาน เพื่อนๆมาด้วยความหิวโหย <laughs> ไหนตำหลวงพระบางขอดูหน่อย ซึ่งเพื่อนคิดว่าเป็นตำกระท้อนคืออันนี้ ใช่ใช่หิวไหมคะ
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วนะตอนนี้ <laughs> หายไปไหนมา
ไปหลายที่ จะเอาทุกอย่างเลยจะเอาทั้งครอบครัวจะเอาทั้งเพื่อนเอาไงดีคือ ควรทำไงดี
แล้วปีนี้มีตากล้องไหม
ดิวเสร็จเมื่อกี้
เบย เพิ่งดิว
ดิวไม่มาถามฉันตอนแรก เพื่อนบอกให้นั่งเสียงดังเกินไปนะ
อ๋อเสียงดัง เดือน12ไม่แพ้ใครในโลก
เนี่ย เธอจะกินอีก
มดสั่งเลย
พาเพื่อนๆมาซื้อมะพร้าวแก้วเชียงคาน ร้านแม่ดาวเรืองมะพร้าวแก้ว เพื่อนๆกำลังชิม อันไหนอร่อยคะเจี๊ยบ
อันนี้ original
รส original กับรสนมสดต่างกันยังไง
อันนี้จะเป็นใบเตย ดั้งเดิมรสนม
นมสดจะนัวนัวกว่านิด
นมสดจะนัวกว่าใช่ไหม แล้วสีฟ้าคืออะไรคะ
อันนี้เป็นอัญชัน
อัญชันแล้วก็ใบเตย
230ค่ะลูกค้าจ๋า
อันไหนอร่อย original หรือนม original
แต่ยังไม่ได้กินนมสด
อันนี้นม อันนี้น้ำตาลแดง
ใช่ค่ะน้ำตาลแดงก็อร่อย
นอกจากมะพร้าวแก้วก็มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยนะคะ
น้ำตาลทรายแดงอยู่นี่ น้ำตาลทรายแดงอยู่นี่
ช่วงบ่ายนี้จะเป็นอิสระพักผ่อนนะคะ เรากลับมาพักที่ห้องพักของเรือนแรมลูกไม้กัน เปิดแอร์เย็นๆ งีบสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะฝึกโยคะกันค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศ บริเวณรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงธรรมชาติ และแล้วก็ถึงวันเลี้ยงรุ่นนะคะ เรามาเลี้ยงกันที่ร้านลุกโภชนารีสอร์ทสาขา2นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ให้ดูวิวให้ดูวิว เพื่อนๆมองกล้องหน่อยนะคะ
กินข้าวค่ะกินข้าว
อร่อยไหมคะ กินหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยอร่อยมาก
<laughs> เยอะมากเลยกี่คนน่ะ อันนี้เป็นเลี้ยงรุ่นเฉพาะกิจเนาะ เลี้ยงรุ่นเฉพาะกิจ
มากขนาดนี้
ใช่
เอาข้าวกันไหมน่ะไม่มีใครเอาข้าวเลยเหรอ
อ่ะเหลืองกระแดงเหลืองกระแดง
เก็บตะวัน
ที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่
รอดไหม
เก็บเอาการเวลาผ่านเลย หนึ่งตัวตนหนึ่งของชีวิต แสนสั้น
ใช่แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แค่นั้น
คนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องหยุดฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเราเมา
เพียงฝันแค่วันไหว น้ำตาที่รินไหล ใช่เพราะฉันเจ็บช้ำเพราะเธอไป
ก็ วันนี้พวกเรามาเลี้ยงรุ่นนะคะพี่ชาญ เลี้ยงรุ่นมินิ จริงๆพวกเราเลี้ยงรุ่น2 ปีทีหนึ่ง ตอนนี้3 ปีติดยังไม่ได้อยู่บ้านเลยนะยังเลี้ยงรุ่นต่อไปนะคะ แล้วก็พวกเราก็ตกลงกันว่าปีนี้พี่ชาญเกษียณประจวบกับ โจค่ะไม่ใช่อีโจนะคะโจ ก็เรียกร้องอยากมาเมืองเลยมาเป็น10 ปีแล้ว อาชีพเป็นตัวแทนมอบให้พี่ชาญแล้วพี่ชาญก็จบอย่าเปิดดิให้พี่ชาญจบ ค่ะ มอบถุงกระดาษเปิดออกมาค่ะเปิดค่ะเปิด
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ สุดยอดเลย พวกเรา ให้ตีกอล์ฟตลอดไปเลย อะไรชอบไม่ทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอที่ชอบที่ชอบ ชอบอะไรทำตอนนี้เลยค่ะ
ให้เกียรติมาเยี่ยมจังหวัดเลย อำเภอเชียงคาน คือได้ยิน มาว่าจะก็รอตั้งตาต้อนรับอยู่นะครับ เพราะว่า เดือน 12ประชุมเมื่อไหร่นี่ บอกตรงว่าผมแทบจะไม่เคยขาดเลยนะฮะ ได้มีความสุข ที่จะดูแลกัน ในช่วง เวลาเราไม่ว่าจะอยู่จะกินหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้อยู่ด้วยกัน เวลาให้เมียกินก่อน เมียชอบอะไรก็หาให้ได้กินที่ชอบที่ชอบ หนุ่มเขมาราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลาว หรือมนต์พญานาคชักพาให้จากไกลอกอุดใจสองเรา ผมเป็นพยานให้ฮักได้บ่มีเท่าฮักสาวลาวแก้มแดง
ชีวิตคนดังดุจใต้น้ำในทะเลบางค่ำคืน บางแห่งโลก ดวงดียินดีร่วมทำฉันมันเพราะเราลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ
เช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิง ใจละรัก จะแลเลี้ยว ดูไทยก็แจ่มใสดี
สวัสดีตอนเช้าวันกลับนะคะ
Morning.
Morning.
Namaste.
Namaste ด้วย
หลับสนิทเลยค่ะ
หลับไหมคะ
เพื่อนอาบ
เต้นจนหลับสนิทเลยไหมคะ
เพื่อนอาบน้ำไม่เสร็จก็หลับไปเลย
เออ
ไม่เลยไม่ค่อยสนิท
มีคน Good morning Namaste ด้วยค่ะ
นมัสเต
ขายาวเนาะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
ทำไม่น่าสิ
อยู่นี่ตรงนั้นได้เห็นเอ้ยอยู่ระหว่างตรงนี้นี่ได้ โอเค ยิ้มยิ้ม ยิ้มให้พร้อมๆกัน
และแล้วงานเลี้ยงก็มีวันเลิกรา บรรยากาศงานเลี้ยงรุ่นที่เชียงคานครั้งนี้ จะอยู่ในความทรงจำดีๆของพวกเราตลอดไป แล้วพบกับการเดินทางครั้งต่อไปของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ